สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำพิซซ่า พิซซ่าอะไรคะพี่ตุ๊ก มีชื่อไหม
พิซซ่า ไม่มีค่ะ
พิซซ่าทำเองง่ายๆที่บ้าน
homemade ค่ะ
แล้วมาต่างจากที่เราไปกินที่ร้านยังไงคะ
มันก็จะสดใหม่กว่าค่ะ
ง่ายๆ
ไม่มีสารกัน
สุดยอดก็คือดีต่อสุขภาพนะคะ เราจะเตรียมในส่วนของแป้งนะคะ ต้องใช้ olive oil สี่ร้อยห้าสิบกรัมได้ห้าถาดฝรั่งเศสนะคะ สุดยอด ความไฮโซก็คือมีเครื่องนวดแป้ง โอ้โห นี่นะคะการทำงานความมหัศจรรย์นะคะของ เอ ไอ ต่อไปก็คือเราก็จะเตรียมวัตถุดิบต่างๆนะคะ จริงๆแล้วนี่คืออุปกรณ์อะไรอะ
ใช่ขูดมะพร้าวอ่ะ
ขูดมะพร้าว เราก็จะได้ชีสที่หน้าตาเหมือนมะพร้าว
น่าสงสาร
แป้งเราจะทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่ต่อเขาเรียกว่าเซรามิกวะ
Blue and white
Blue and white มีชิ้นไหนที่มันแบบได้มาด้วยความยากลำบาก
ต้องอยู่ในตู้เลยค่ะลูกแต่สมัยตั้งแต่สองร้อยปีขึ้นไปค่ะ
อายุประมาณ Oh <gasps> my god
อันข้างบนนั้นน่าจะเป็น จะเป็นยุคร่วมสมัยกับรัชกาลที่สองค่ะใหญ่ก็จะมาจากจีนแล้วก็มีของไทยที่เป็นพวกเบญจรงค์ค่ะ
River City
ใช่ River City จะเป็นห้าง antique ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
เกี่ยวกับ
อยู่ริมน้ำใกล้ๆไอคอนสยาม
มีอยู่ทุกมุมของบ้านเลยนะคะ นี่ความสวยงาม Blue and White ซ้ำอย่างเราก็ <laughs> รีบหนีดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูในครัวต่อดีกว่าว่าเราจะต้องหั่นอะไรอีก สปาเกตตี้นะคะ
ทรัฟเฟิลเฟตตูชินี่ค่ะ ใส่เห็ดแชมปิญองด้วยนะคะ
อยู่ตรงนี้ต้องบอกว่าหอมมากค่ะ
นัวจะต้องเติมเลยค่ะ
นวลนัว <laughs> อันนี้เติมอะไรลงไปคะ
เกลือ pink salt Himalayan salt
Pink salt ดีต่อสุขภาพ
น้องมิวอะทำเองนะ กินเอง เท่าไหร่นะลูก
แล้วศูนย์ก็ต้องมีนะคะ ก็คือไม้คลึงเนี่ย
ร้อยไม้คลึงค่ะไม้คลึง
อาจารย์มาแล้ว
อันนี้เข้าอบได้เหรอลูกใช่ปะ
นะจ๊ะเราก็จะทำอย่างนี้
ไม่ได้อบจ้ะ
อ๋อจะเอาไว้ถ่ายรูป
เดี๋ยวเราจะลองทำเป็นแบบอินเดียสไตล์ก็คือหั่นอย่างนี้
ไม่ใช้มือเอออย่างนั้นแหละ นี่อย่างนี้มิวต้องดึงอย่างนี้
ยังไง
นี่ต้องดึงขอบขอบอย่างนี้ เออดึงตรงกลางให้แบนไว้ก่อน
แล้วเราจะหมุนเมื่อไหร่
หมุนก็ได้นี่ไง
อ้าวใครใครจะคลึง
ไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยทำยังไง
มันเป็นศูนย์อะดิ้นมา
รู้นะว่าอินเดียเขาทำกันอย่างนี้ มันมันอ่านว่าแท พิซซ่าโควิดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิง ครั้งแรกนะคะ อันนี้ครั้งที่ร้อยก็จะสวยงามนะคะ homemade ของแท้นะคะ นี่คือแบบเสร็จของจริง
ต่อใส่ตู้เย็น
นี่นะคะ homemade มันก็จะแบบว่าพูนๆแบบนี้เพื่อนๆ อยากกินอะไรก็คือใส่ๆลงไปนะคะ โอ้นี่เสร็จแล้วนะคะ ฝีมือคนอบ
สีเขียว
เสร็จแล้วนี่คือผู้ร่วมชะตา
ทันไหมวะ
ชะตา homemade
แม่จ๋า เออรีบตัดดิ
ได้ชิมยังคะ เอายัง
ยัง
รอรีวิว รสชาติ ตอนนี้เราประสบปัญหาก็คือว่ามันติดกับกระดาษนะคะ มันมันไม่
ทำอ่ะใช่ป่ะ
โอ้ย
เนี้ย
ต้องเปลี่ยนกระดาษ โอ้ my god
จำได้
แล้วเนี่ย
กระดาษก็คือจะแต้มลงไปที่พิซซ่าจริง
จำได้แล้วดึงออกมาตัวสองติดแบบพี่อยากต้มมาม่า
เหลือสามถาด
โปรดใช้วิจารณญาณ
เราไปสั่งพิซซ่าคอมพานีมา
แต่กินหน้าได้ หน้ามันน่าจะ
ได้เนี่ย
อ่ะกินไปกินแต่หน้าไป
กินได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ย
กระดาษเน้น
เฟตตูชินี่ทรัฟเฟิลค่ะ
ๆ มาปลอบใจ ก็คือเป็นถาด
อ่ะ
อันนี้หน้าตาดีมาก
พิธีพิธี
เข้าปุ๊บก็ตรงมาเข้าที่จอดเลยใช่ไหม นั่นก็ทำอย่างเงี้ยจำได้ที่นั่งนั่งแงะเป็นจริง
จะบ้าตาย
ไม่พูด
วางไว้แม่
อ่ะ
บ๊ายบาย ปิด vlog ค่ะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย